ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านสม็อง ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลปลักหนู อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน นักเรียนจำนวน 137 คน บริหารสถานศึกษาโดย นางโสภาสายจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสม็อง ท่านผู้บริหารมีนโยบายที่จะให้ยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาหมดไป นักเรียนมีความตระหนักถึงโทษของยาเสพติดและอบายมุขจึงได้ดำเนินการหาแนวทางป้องกันและแก้ไขร่วมกับคณะครู บุคลากร ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 3 ปี ที่ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนบ้านสม็อง โดยดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2566 ดำเนินการ 5 มาตรการ 16 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 จำนวน 3 ห้องเรียน โดยมีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่นทั้ง 3 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 1.2 สถานศึกษาจัดประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการประเมินผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้อง และมีการจัดประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น เดือนละ 1 ครั้ง 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยมีการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เห็นโทษของยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ 2. มาตรการด้านการค้นหา 2.1 สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลครบทุกคน ทุกชั้นเรียน ปีการศึกษาละ2ครั้ง เป็นรายภาคเรียน 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการจัดระบบงานและกิจกรรมที่ส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยให้กับนักเรียน นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีแบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนทุกคน โดยบันทึกข้อมูลปีการศึกษาละ2ครั้ง เป็นรายภาคเรียน 2.3 สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส มีการรายงานระบบดูแล และติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา คาทาส ทุกปีการศึกษา ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 3. มาตรการด้านการรักษา 3.1 สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น ผู้บริหารสถานศึกษา ขับเคลื่อน ประชุม วางแผน กำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน บำบัดรักษา มาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำ เพื่อให้การดำเนินงาน บำบัดรักษา ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านสม็อง ไม่มีนักเรียนที่ติดสิ่งเสพติด การพนัน และอบายมุข จึงไม่มีนักเรียนที่ต้องส่งต่อ เพื่อรักษาหรือบำบัดยาเสพติด แต่ร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลปลักหนู องค์การบริหารส่วนตำบลปลักหนู มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ เพิ่มพูนประสบการณ์แก่นักเรียนเรื่องยาเสพติด 3.2 สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มีขั้นตอนการดำเนินงาน คือการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นสถานที่หนึ่งที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา เป็นการย่อขนาดสถานที่ให้ง่าย และสะดวกต่อนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับการให้คำปรึกษาอย่างเต็มใจ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอก เพื่อดำเนินการรับเรื่องราว ปัญหายาเสพติดและอบายมุข ผ่านตู้เสมารักษ์ และรับให้คำปรึกษา ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู ทำงานแบบมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการบริหารจัดการ มีการประชุมวางแผนร่วมกันกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานการนำไปสู่ความยั่งยืนของการแก้ไขปัญหา 5.2 สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน จัดทำโครงการ กิจกรรม เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน 5.3 สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ผู้บริหารสถานศึกษาสร้างความร่วมมือ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU มีการดำเนินการกิจกรรม ร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้ความรู้ ยาเสพติดและอบายมุข กำกับติดตาม ดูแลความประพฤติของนักเรียนอย่างใกล้ชิด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุข 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม ดูแลอย่างต่อเนื่อง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม ประเมินผลอย่างชัดเจน เพื่อสะดวกในการนัดวันเวลา ในการจัดกิจกรรม ให้คำปรึกษา จากนั้นคณะกรรมการดำเนินงาน หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ควรมีการจัดทำบันทึก การกำกับติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านสม็อง ดำเนินการวางแผนการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ทุกห้องเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 บันทึกการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านสม็อง ได้ดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน โดยผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมเสริมความรู้ กิจกรรมสร้างสรรค์ ตามแผนการปฏิบัติงาน และดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยหัวหน้าห้อง รองหัวหน้าห้องฝ่ายการเรียน รองหัวหน้าฝ่ายสารวัตรนักเรียน รองหัวหน้าฝ่ายการงาน รองหัวหน้าฝ่ายกิจกรรม บันทึกการปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน สรุปผลการปฏิบัติงาน โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชีวิตสดใสห่างไกลยาเสพติด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หนูน้อยรู้ภัยยาเสพติด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บุหรี่ภัยร้ายใกล้ตัว โรงเรียนบ้านสม็อง ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการทำงานสมองโมเดล ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร PDCA หรือ Deming Cycle เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพ และคุณภาพของการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผน Plan S Survey การสำรวจข้อมูล สำรวจข้อมูลและสภาพปัญหาที่เกี่ยวกับยาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษา และบริเวณรอบสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินงานตามแผน Do A Activity กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท M Moral คุณธรรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม การปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียน เป็นพื้นฐานสำคัญในการป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ให้กับนักเรียนห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบ การประเมินผล เช็ค O Organization องค์กร ผู้บริหาร คณะครู และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมกันตรวจสอบ ประเมินผลการดำเนินงาน มีการบริหารจัดการตรวจสอบ ติดตามอย่างเป็นระบบ N Network ภาคีเครือข่าย การสร้างเครือข่าย สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นหรือชุมชน เพื่อเป็นการร่วมมือกันในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ขั้นตอนที่ 4 การพัฒนาและปรับปรุง Act G Group คณะทำงานที่ดี ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีการปรึกษาหารือถึงแนวทางการปรับปรุง แก้ไขส่วนที่มีปัญหา จากการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ทำให้โรงเรียนบ้านสม็อง มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะและวิธีการป้องกัน และห่างไกล ผู้ปกครอง ชุมชนมีความไว้วางใจ และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี อีกทั้งโรงเรียนยังมีการปรับปรุง พัฒนาสถานที่ให้มีความปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งผลให้นักเรียนเกิดสุขภาพที่ดี ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ทำให้ปัญหายาเสพติดและอบายมุขไม่สามารถแพร่ระบาดเข้าสู่โรงเรียนได้โดยง่าย